ช่อง สาม ร่วมกับเซิร์ช ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ เสนอแฟนคลับช่อง สาม
สวัสดีครับ ผมปาล์มศุภชัยสุวรรณอ่อนนะครับ ช่วงกินกับดาราวันนี้ปาล์มอยู่ที่ร้านไอนุฮอกไกโดไอซากายะแอนด์บาร์นะครับ วันนี้นะครับปาล์มจะพาเพื่อนๆไปชิมเมนูเด็ดของร้านนี้ว่าจะเด็ดแค่ไหนไปชมกันเลยครับ ครับผมและเมนูที่ปาล์มบอกว่าเด็ดๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ตรงหน้าปาล์มเรียบร้อยแล้วครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชิมเนี่ยเราต้องมารู้จัก ชื่อของแต่ละเมนูกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มจากเมนูแรกครับเนี่ยก็คือทาราบะครับผมเมนูถัดไปครับทารากามะอ่าและเมนูถัดไปครับออชีสพาสต้าครับและเมนูสุดท้ายครับหอยฮามากุริซากามูจิครับผมอ่าเรารู้ชื่อแต่ละเมนูกันแล้วมาว่าเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ สำหรับใครที่ชอบเมนูที่สดใหม่ส่งตรงมาจากฮอกไกโดนะครับต้องแวะมาที่นี่เลยครับไอนุฮอกไกโดไอซากายะแอนด์บาร์นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ทองหล่อระหว่างซอยห้ากับซอยเจ็ดนั่นเองครับผมซึ่งร้านเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาห้าโมงถึงตีหนึ่งครับผมตอนนี้ปาล์มว่าปาล์มขอไปเคลียร์เมนูที่อยู่ตรงหน้าให้หมดก่อนดีกว่านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์